สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ สวัสดี FC หมอลำไก่น้อยครับ บัดนี้แล้วแล้วครับ ตู้ครับ เครื่องเสียงครับพี่น้องครับ ที่เราจะออกงานพรุ่งนี้ครับ เสร็จแล้วครับ นะครับ ระบบไฟ นี่นะครับ เสร็จหมดแล้วครับพี่น้อง เบิ่งครับ นี่คือชุดที่จะออกงานพรุ่งนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบไฟกันพี่น้อง ว่ามันสิได้บ่ครับ ว่าไฟจะผ่านหรือเปล่าครับ พี่น้องนะครับ ไฟมันจะเป็นยังไงครับพี่น้องครับ ห้าหลอดนะครับ ปั๊บ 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 พี่น้อง ห้าหลอด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พี่น้อง อันนี้เป็นไฟเวทีนะครับ เป็นไฟกระเดื่องครับ เราจะตามเบส ตามสีนะครับพี่น้อง ไฟตามกระเดื่องนะพี่น้อง ครับ เบิ่งบรรยากาศไฟ เบิ่งกันพี่น้อง สวยๆ นะพี่น้อง นี่ตามสีครับ เร่งจังหวะก็ได้ครับ เร่งจังหวะเร็วหน่อย ฟึบ ฟึบ ครับ เปลี่ยนเป็นหยดน้ำครับ เปลี่ยนเป็นหยดน้ำ เป็นไฟหน้าเวทีครับพี่น้องครับ แสงมันก็ตามนี่นะครับพี่น้อง แสงตามหมอลำไก่น้อยนะครับ เราจะใช้งานพรุ่งนี้นะ ทั้งหมดมีห้าหลอดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ ทั้งหมดมีห้าหลอดนะครับ เราจะใช้พรุ่งนี้ครับพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามนะครับ มื้ออื่นครับพี่น้องครับ งานครับ ติดตามพรุ่งนี้ครับพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามนะครับ โอ้ มันปลดกันได้ตัวนี้ อันนี้ไก่น้อยมันหยุดซื่อๆ ครับ แจ้งดีอยู่พี่น้อง ฝากมาติดตามด้วยครับเด้อครับพี่น้อง พรุ่งนี้นะครับ เรามีงานครับ คือเจ้าภาพออกรถใหม่ครับ เอาทีมงานไก่เจริญซาวด์ไปสร้างสีสันครับ ฝนเพิ่งหยุดครับพี่น้องครับ พี่น้องอาจจะหลายไล่ตาน้ำผม เป็นวิ่งเร็วแน่พี่น้องครับ พุ่งพุ่ง จิ้ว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 พี่น้องครับ หาหลอดครับพี่น้องครับ หยดลงครับพี่น้อง เพิ่มสีเข้าไปครับ สีเขียว ซื้อมาว่านี่ออกงานจักเทื่อครับพี่น้อง สิออกมื้ออื่นนี่ครับ จะออกพรุ่งนี้ครับ จะออกงานพรุ่งนี้ครับพี่น้องครับ จะออกพรุ่งนี้ครับ อย่างเป็นทางการ ขอบคุณ FC สุผู้สุคนนะครับ เข้ามาให้กำลังใจหมอลำไก่น้อยครับ สภาพผมยังบ่ดีปานใดครับ อันนี้เป็นระบบเครื่องเสียงที่เราพร้อมที่จะออกงานพรุ่งนี้ครับ ฝากติดตามพี่น้องครับมื้ออื่นครับ ขอบพระคุณ FC สุผู้สุคนนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ